ผมมายืนอยู่ที่ N34 นะครับ ถนนที่ท่านเห็นนี้นะครับ แต่ก่อนนั้น ถนนที่ทรุดนะครับนะไม่สามารถที่จะสัญจรไปมาได้ แต่ตอนนี้ทางองค์การบริหารส่วนตำบลคลองสามผมเองได้สั่งการให้ดำเนินการแก้ไขปัญหา ให้มีการสร้างใหม่นะไม่ได้ซ่อมนะฮะตอนนี้ได้ดำเนินการเรียบร้อยแล้วนะครับนะแล้วก็ไม่ได้ทำเฉพาะตรงนี้ที่เดียวนะครับ ตลอดทั้งแนวทั้งเส้นของประมาณ 7-8 กิโลนะครับเราตอนนี้ดำเนินการให้พี่น้องประชาชนได้สัญจรไปมาได้สะดวกแล้วนะครับนะท่านจะเห็นนะครับ ตอนนี้นะถนนนั้นเป็นโล่งไปหมดเลยนะครับนะแต่ขอความกรุณา ทำดีแล้วนี่นะ ทำถนนโล่งขนาดนี้การสัญจรไปมาต่างๆนะครับ ก็ขับรถต้องระมัดระวังด้วยนะครับ นี่มาแล้วเนี่ย ช้าๆหน่อยนะไอ้หนูนี่อย่างเงี้ยถนนตรงนี้นะฮะ นะเพราะว่าอันนี้เป็นการแก้ไขปัญหาเรื่องจราจรติดขัดในช่วงเช้าในช่วงเย็นนะครับ ทางนี้เป็นทางลัดออกไปที่ทางคลองสี่นะครับ ข้ามไปก็คลองสี่แล้ว ถนนมันทรุดนะครับ ก็เกิดจากน้ำที่มันลดน้อยถอยลงเนี่ยน้ำไม่สามารถหล่อเลี้ยงได้นะครับ มันก็ทำให้ถนนตรงนี้มันทรุด พอถนนมันทรุดนะตอนนี้ก็เรามีการซ่อมแซมแล้ว วันนี้นายกก็เลยเดินทางมาดูเองเลยครับนะแล้วก็เอาภาพต่างๆให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบได้รับเห็นนะครับ ว่าตอนนี้เราได้ดำเนินการเสร็จเรียบร้อยนะครับนะฮะก็ เส้นทางอื่นๆนะฮะที่มันมีปัญหา เดี๋ยวนายกก็คงจะนำให้พวกเราได้ เอามาเสนอให้กับทุกท่านได้ทราบได้เห็นครับ ลงพื้นที่ไปด้วยกัน ไปกับนายกแดงครับ ขอบคุณครับ